วันนี้หน่อยครับการรับรางวัลในวันนี้ครับ
ก็ รู้สึกดีใจนะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นรางวัลรางวัลแรกเลยปะ
ใช่ ใช่เป็นรางวัลแรกของเราสองคนเลยครับคือ
ใช่ครับใช่
บอกแล้ว
เป็น
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> ทางคณะกรรมการมากๆเลยนะครับและขอบคุณทุกคนที่คอย
ครับผม
support พวกเรา
ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาก็
ไม่มีเราในวันนี้
ใช่เพราะว่าเนี่ยด้วยคนที่มา support
ครับ
เต็มไปหมดเลยก็ขอบคุณมากนะที่มาในวันนี้แล้วก็รักกันไปนานๆนะครับ
เยอะแยะเต็มไปหมด ครับ ครับ
อ่ะ
นอกจากนี้แล้วเราสองคนเนี่ยจะมีผลงานให้แฟนๆติดตามกันอะไรยังไงบ้างคะอัปเดตหน่อยลูก
อัปเดตหน่อยครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์นะครับผมเรื่องเจ้านายแค่หนึ่งเดียวนะครับก็ประมาณเมื่อไหร่ครับ
ครับ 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 ประมาณปลายปีนี้อะครับก็เดี๋ยว
ปลายปีครับ
confirm อะไรอีกทีทีหลังแล้วกันแต่ว่าตอนนี้คร่าวๆก็น่าประมาณปลายปีนี้ครับก็รับรองว่าเส้นเรื่องก็น่าจะเข้มข้น
ได้ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
แล้วก็เดือด
ความคืบหน้ามันไปถึงขั้นตอนไหนอะไรประมาณไหนแล้วครับตอนนี้ช่วงนี้นะ
ใช่
ก็
ช่วงนี้ยกเข้าเวลา
ก็มีคุยคุยกับผู้กำกับบ้างครับ
ครับคือตอนนี้เป็นการเหมือนโยนไอเดียไปไอเดียมาอยู่ครับว่า
ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาก็เตรียมบทอยู่ด้วยอะไร
ใช่เราอยากจะให้ direction ไปทางไหน
ใช่ครับใช่
อยากจะให้ mood and tone ไปยังไงแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่เขาเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วนี่ความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไงคะ
เป็นยังไง
โอ้
ตอนนี้
ครับพี่อยากรู้
อันนี้อันนี้เพิ่งสอบเสร็จครับ
ผมว่าผมว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
คืออะไรไม่พี่อาจจะรู้แต่ทุกคนไม่รู้แฟนคลับอาจจะแบบ
อยาก confirm
ก็ตอนนี้น้องเพิ่งสอบเสร็จครับเราก็ไม่ได้กวนน้องช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเห็นเขาเคร่งเครียดกับการ
ไม่รู้
กวนก็ได้นะเหงา
สอบมาก
อ๋อเฮ้ย
แต่ก็มีชวนไปไหนมาไหนด้วยครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาว่างๆก็เดี๋ยวชวนไปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรแบบพิเศษนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับใช่ใช่
มาให้ทุกคนได้ดูกัน
spoil นิดนึงค่ะ
เป็นอะไรครับ
spoil นิดนึงเหรอไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้งใช่
คนทางนู้นเขามองแรงอยู่อะ
อ๋อแต่ก็คือฝากให้ติดตามเนาะจะมีแน่นอนของเราเนาะ
ใช่
ครับ
ครับ
คู่เรา
เดี๋ยวมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
ครับผม
อย่างอย่างผลงานตอนนี้เป็นอะไรบ้างครับมีงานที่เข้ามาค่อนข้างจะรุมแน่นอะไรขนาดไหนเอ่ยสำหรับคู่เรา
ไม่ได้ยินอะ
มีมีงานอะไรที่รุมแน่นไหมของเราเออ
เออ งานแน่นไหมก็เรื่อยๆครับช่วงนี้เรื่อยๆแบบว่าก็มีงานเข้ามาบ้างใช่ครับ
ครับก็
เป็นเหมือนช่วงแบบพัฒนาตัวเองไป่ไปฟิตเนสฝึกเรียนร้องเพลงอะไรหลายๆอย่าง
รอ ใช ใช่ครับก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนด้วย
ใช่
ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้ามีงานอะไรเยอะๆก็เดี๋ยวจะออกมาเจอทุกคนเยอะๆครับผม
อ่า
กับกับซีรีส์ใหม่ที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีไปฝึก skill พิเศษอะไรส่วนตัวกันบ้างไหมคะ
อ่าตัวผมค่อนข้างฝึกหนักครับเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมก็ต้องแบบ
คนนี้เลย
อ๋อ
ไปเรียนว่ายน้ำครับเพราะว่าเราเหมือนแบบเป็นบอดี้การ์ดเป็น feel แบบอ่าอยู่ตามทะเลอะไรเงี้ยก็ต้องว่ายน้ำเป็นแต่ว่าอาจจะมีซีนแบบเขาตกน้ำเราช่วยลงไปว่ายน้ำ
ใช่ครับ อืมอย่าอย่า spoil อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อ๋อยังไม่สบายเราก็ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ย
อ๋อ
หุ่นเหินอะไรอย่างต้องฟิตไหมครับฟิตขนาดไหนเอ่ย
โอ้ฟิตครับ ฟิตมากเลยช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้พี่เขาเข้าประมาณ
ก็
สี่ห้าวันต่ออาทิตย์
ใช่ครับหลังจากที่เราอ่ะหายไม่สบายเราก็กลับมาเข้าฟิตเนส
ใช่ครับพอดีประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วพี่เขามีประสบการณ์เรื่อง
แบบไม่ไม่สบายเรื่องการหากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ครับผมก็
แล้วของตัวเองต้องมีฝึก skill อะไรเป็นพิเศษไหม คะของของคุณวิน
ของผมก็
ก็ต้องฟิตเนสเหมือนกัน
หลักๆผมว่าจะเป็นฟิตเนสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการแสดงครับ
ครับ
ผมอยากให้บทออกมา เอ้ยผมอยากให้ตัวผมเนี่ยสามารถถ่ายทอดบท
เรา อินกับบทได้เต็มที่ใช่
ใช่ถ่ายทอดบทได้เต็มที่แล้วก็ให้คนดูเชื่อได้เชื่อด้วยว่าเฮ้ยเอ่อ การแสดงของพวกเราสองคน
แบบว่ามันมันพลิกจริงๆ
มันพลิกจริงๆใช่
เพราะจากปลาบนฟ้าเป็นเหมือนกับรักวัยใสแล้วเรื่องนี้เหมือนแบบ
เป็น comedy มาเป็นดราม่าเต็มตัวก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปลี่ยน
ใช่ ครับใช่
image ตรงนั้นให้ได้ครับ
ค่ะโอเคอ่ะงั้นฝากนิดนึงค่ะฝาก
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
เออที่เป็นแฟนที่รอเรา
ครับยังไงก็เอาฝากติดตามซีรีส์เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวครับผมปลายปีนี้นะครับจะทำให้เต็มที่แล้วครับอยากให้ทุกคนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับแล้วอาจจะมีพิเศษอะไรนิดๆน้อยๆมาในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณพี่ปอนด์ภูวินครับขอบคุณครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ